เฮ้ย เคยไหมครับ ไอ้ความรู้สึกที่ว่า จะลบอะไรสักอย่าง แต่มันลบไม่ออก คือไม่ใช่แค่ปากกาลบไม่ได้นะ นี่มันดินสอครับคุณผู้ชม ดินสอ วันนี้ ฮะ อะไรนะ จะพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงแห่งความงงงวยกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่เรียกว่ายางลบที่ลบไม่ออก ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด ยางลบ ไอ้ก้อนเล็กๆ ที่คุณเคยคิดว่ามันจะช่วยให้ชีวิตคุณสะอาดบริสุทธิ์ แต่แท้จริงแล้วมันกลับทิ้งร่องรอยให้คุณต้องสงสัยในทุกสิ่ง เรื่องราวที่เราจะเล่าต่อไปนี้ คือเรื่องจริงที่อาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้ แม้แต่คุณ เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม แล้วมาดูกันว่า ไอ้เจ้ายางลบที่ลบไม่ออกเนี่ย มันจะทำให้คุณต้องร้อง "ฮะ อะไรนะ" ได้มากแค่ไหน รับรองว่าไม่ใช่แค่เรื่องขำๆ แต่มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อโลกใบนี้ไปตลอดกาล ไม่เชื่อใช่ไหม งั้นมาดูกันเลย ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราพยายามลบความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิต หรือแม้แต่การที่เราพยายามจะลบความทรงจำบางอย่างออกไป แต่สุดท้ายมันกลับกลายเป็นคราบฝังลึกที่ยากจะลบออกเหมือนกับไอ้ยางลบที่ผมกำลังจะพูดถึงนี่แหละครับ มันไม่ยอมออกง่ายๆ เลย เรื่องของเรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อเช้าวันจันทร์ที่แสนจะสดใสเหรอ เปล่าเลย เช้าวันจันทร์มันไม่เคยสดใส ผมกำลังนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะ กำลังร่างไอเดียใหม่ๆ สำหรับช่องเรานี่แหละครับ ก็วาดนู่นเขียนนี่ไปตามประสาคนมีสมอง แต่แล้วความหายนะก็เกิดขึ้น ผมเขียนผิดครับท่านผู้ชม เขียนคำว่าผัดกะเพราแทนที่จะเป็นผัดไทย คือตอนนั้นหิวไงครับ มือมันไปเอง ผมก็หยิบยางลบขึ้นมากะจะลบออกอย่างมั่นใจ เพราะมันก็แค่ดินสอใช่ไหมครับ ง่ายๆ สบายๆ แต่ช้าก่อน พอยางลบปุ๊บ มันไม่ลบครับ มันป้าย ป้ายจนกระดาษเป็นสีดำๆ เทาๆ เหมือนมีคราบน้ำมันเครื่อง ผมก็คิดในใจว่า เอ๊ะ ยางลบมันเสียเหรอวะ หยิบยางลบมาพลิกซ้ายพลิกขวา ดูแล้วก็ปกติสุขดีนี่หว่า หรือว่ากระดาษมันมีอาถรรพ์ คือตอนนั้นเริ่มคิดไปไกลแล้วครับ เหมือนดูหนังผี แต่ไม่ใช่ผี มันคือยางลบผีสิงหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่ยอมแพ้ครับ ด้วยจิตวิญญาณนักสู้ที่อยากจะกินผัดไทย ไม่ใช่สิ ด้วยจิตวิญญาณนักสู้ที่อยากจะลบรอยดินสอให้มันหายไป ผมก็ลองออกแรงเพิ่มขึ้นอีกหน่อย ขูดครับ ขูด ขูดไปขูดมาสิ่งที่ได้มาคือรูครับท่านผู้ชม รูโหว่บนกระดาษ รูขนาดพอดีให้นิ้วชี้ทะลุออกไปได้ แล้วคราบดินสอที่ผมพยายามลบเนี่ย มันยังอยู่ครับ มันยังคงยืนหยัดท้าทายผมอย่างไม่สะทกสะท้าน ผมนี่แบบ เฮ้อ อะไรนะ นี่มันยางลบจริงปะวะเนี่ย หรือว่าผมเผลอหยิบเอาก้อนหินมาถู ไม่ใช่สิครับ ก้อนหินมันก็ต้องมีเศษผงหินสิ แต่นี่มันยางลบจริงๆ ยางลบสีขาวจั๊วะ ผมลองดมดูไม่มีกลิ่นอะไรแปลกๆ แต่ทำไมมันถึงลบไม่ออก นี่มันไม่ใช่เรื่องหลบผิดแล้วนะ นี่มันเรื่องของหลักการทำงานพื้นฐานของจักรวาลเลยนะ คือถ้าลบไม่ได้ มันก็ต้องเขียนใหม่ใช่ไหมล่ะ แต่ในใจผมมันค้านครับ มันต้องลบได้สิ มันคือหน้าที่ของมัน ผมเริ่มปรึกษาคนรอบข้างครับ ผมถ่ายรูปยางลบกับกระดาษที่พรุนเป็นรู ส่งไปให้เพื่อนสนิท ถามมันว่า มึงเคยเจอยางลบที่ลบไม่ออกไหมวะ เพื่อนผมก็ส่งสติกเกอร์หน้ามึนกลับมา ยางลบอะไรลบไม่ได้วะมึง มึงจะบ้าเหรอ ผมก็แบบ เออดิ กูกำลังบ้าเพราะยางลบนี่แหละ คือมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ เหมือนคุณเจอคนเดินได้แต่พูดไม่ได้ เอ๊ะ อันนั้นก็ปกติ เหมือนเจอหมาบินได้แล้วกัน มันเป็นความผิดปกติที่ท้าทายทุกหลักฟิสิกส์ ผมลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตครับ พิมพ์คำว่า ยางลบที่ลบไม่ออก สิ่งที่ขึ้นมาคือ ยางลบวิเศษ ลบได้ทุกอย่าง เคล็ดลับลบรอยปากกา ยางลบสำหรับศิลปิน คือไม่มีใครเจอแบบผมเลยไงครับ ผมรู้สึกเหมือนเป็นคนเดียวในโลกที่ประสบปัญหานี้ มันเหมือนผมกำลังยืนอยู่กลางทะเลทรายที่แห้งแล้ง แต่สิ่งที่ผมต้องการคือน้ำเพียงหนึ่งหยด แล้วยางลบก้อนนี้มันดันไม่มีน้ำ เอ๊ะ ไม่ใช่ มันลบไม่ได้ ด้วยความที่ผมเป็นคนไม่ยอมแพ้อะเนาะ ผมก็เลยลองใช้วิธีอื่นดูครับ เริ่มจากลองใช้ขนมปัง ใช่ครับ ขนมปัง คือเคยได้ยินมาว่าขนมปังมันซับน้ำมันได้ ผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะซับหมึกดินสอได้ไง ผลที่ได้คือคราบขนมปังติดกระดาษเพิ่มครับ ฮะอะไรนะ แย่กว่าเดิมอีก ผมลองใช้เหรียญครับ ขูด ขูดจนกระดาษเป็นรอยเหรียญ แต่คราบดินสอยังอยู่ ลองใช้ช้อน ลองใช้บัตรเครดิต คือตอนนั้นผมทำทุกวิถีทางจริงๆ นะครับ เหมือนคนบ้า ทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะทำงานผมหยิบมาลองหมด คอมพิวเตอร์นี่ก็อยากลองนะ แต่กลัวพัง คือมันเป็นความรู้สึกที่ว่าทำไมสิ่งนี้มันถึงลบไม่ออกวะ มันเหมือนกับปัญหาบางอย่างในชีวิตเรา ที่เราพยายามจะแก้ไข พยายามจะลืมมันไป แต่ไม่ว่าจะทำยังไง มันก็ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวเรา ไม่ไปไหนเลย ยิ่งพยายามลบ ยิ่งฝังลึก นี่มันไม่ใช่แค่ยางลบแล้วครับ มันคือสัญลักษณ์ของปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ ผมเริ่มหมดหวังครับ ไอ้เจ้าดินสอที่เขียนผิดคำว่า ผัดกะเพรา มันกลายเป็นฝันร้ายของผม ไม่ใช่แค่เขียนผิดนะ แต่มันลบไม่ออกนี่สิปัญหาใหญ่ ผมมองกระดาษแผ่นนั้นแล้วถอนหายใจเฮือกใหญ่ คือมันไม่ใช่งานสำคัญอะไรขนาดนั้นหรอกครับ แต่มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีของมนุษย์ที่ควรจะควบคุมวัตถุสิ่งของได้ แต่ตอนนี้ผมกลับถูกยางลบควบคุม ผมรู้สึกเหมือนคนจมน้ำที่พยายามจะตะเกียกตะกายขึ้นมาหายใจ แต่กลับโดนสาหร่ายรัดขาเอาไว้ คือมันน่าหงุดหงิดครับ หงุดหงิดมาก คุณเคยไหมที่เจอปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ที่มันควรจะแก้ได้ง่ายๆ แต่สุดท้ายมันกลับกลายเป็นปัญหาใหญ่โต ที่ทำให้คุณเสียเวลาและพลังงานไปมากมาย นั่นแหละครับ ผมกำลังเจออยู่ มันไม่ใช่แค่คราบดินสอ แต่มันคือคราบแห่งความผิดหวังที่ฝังลึกอยู่ในใจผมแล้ว ผมเริ่มคุยกับยางลบครับ ยางลบ แกเป็นอะไรของแกเนี่ย ทำไมแกถึงลบไม่ออก แกไม่รู้หน้าที่ของแกหรอ ตอนนั้นมันไปถึงขั้นนั้นแล้วครับ ผมคิดว่ายางลบมันต้องมีจิตวิญญาณแน่ๆ มันกำลังเล่นตลกกับผมอยู่ หรือว่ามันเป็นยางลบเจ้ากรรมนายเวรที่ตามมาเอาคืนผมที่เคยลบสมุดการบ้านเพื่อนสมัยเด็ก ฮะ อะไรนะ ไม่ใช่สิ มันไม่น่าจะใช่ แต่ผมก็เริ่มคิดไปในทางนั้นแล้วจริงๆครับ คือมันเป็นความรู้สึกที่ว่าไม่มีทางออก ทุกทางที่ผมคิดได้ มันตันไปหมด เหมือนเรากำลังเดินอยู่ในเขาวงกตที่ไม่มีทางออก แล้วทุกครั้งที่เราคิดว่าจะเจอทางออก มันกลับพาเราไปเจอกำแพง เนี่ยมันคือยางลบมหาภัย ยางลบที่ทำลายความเชื่อมั่นของผม ผมเริ่มสงสัยในตัวเองแล้วว่า ผมผิดปกติไปแล้วหรือเปล่า หรือว่าโลกใบนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว ทำไมยางลบมันถึงลบไม่ออก จู่ๆเหมือนมีอะไรบางอย่างผุดขึ้นมาในหัวผม ผมลองพลิกยางลบอีกครั้ง แล้วผมก็เห็นมันครับ ผมเห็นมัน ฮะ อะไรนะ มันไม่ใช่ยางลบที่ผมใช้ประจำ ผมสังเกตเห็นโลโก้เล็กๆที่มุมหนึ่งของยางลบ มันคือยางลบสำหรับงานศิลปะครับ คือมันเป็นยางลบที่เอาไว้เกลี่ยสี หรือเอาไว้ยกสี ไม่ใช่ลบสี คือมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ลบดินสอทั่วไป มันคือยางลบที่ออกแบบมาเพื่อจุดประสงค์ที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง พระเจ้าช่วย ผมนี่แบบ ฮะ อะไรนะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมพยายามจะใช้เครื่องมือที่ผิดวัตถุประสงค์ เหมือนคุณพยายามจะตอกตะปูด้วยไขควง มันไม่มีทางได้ผล ความจริงมันอยู่ตรงหน้าผมมาตลอด แต่ผมมองข้ามมันไป ความจริงมันง่ายมาก แต่มันเป็นความจริงที่ผมไม่เคยรู้มาก่อน หลังจากที่ผมค้นพบความจริงอันน่าตกใจ ผมก็รีบไปหยิบยางลบทั่วไปที่ผมมีมาลองใช้ครับ ใช่ครับ ยางลบที่มันควรจะลบได้ แล้วคุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น คราบดินสอที่ฝังแน่นมันนานแสนนานมันหายไปครับ หายไปในพริบตา เหมือนไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ฮะ อะไรนะ ผมนี่โล่งอกไปเลยครับ คือมันเป็นความรู้สึกที่ว่า ในที่สุดก็หลุดพ้น เหมือนคนที่หาทางออกไม่เจอมานาน แล้วจู่ๆก็มีคนมาชี้ทางให้ มันไม่ใช่แค่เรื่องยางลบนะครับ แต่มันสะท้อนให้เห็นว่า บางครั้งปัญหาที่เราเจอในชีวิต ที่มันดูเหมือนจะแก้ไม่ได้เลยเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นเพราะเราใช้เครื่องมือ หรือวิธีที่ผิดมาตลอดก็ได้ เราอาจจะพยายามแก้ปัญหาด้วยวิธีที่เราคุ้นเคย แต่แท้จริงแล้วมันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องสำหรับปัญหานั้นๆก็ได้ เหมือนผมที่พยายามจะลบดินสอด้วยยางลบที่ไม่ใช่ยางลบ มันก็เลยลบไม่ออก และนี่แหละครับ คือเรื่องราวของยางลบที่ลบไม่ออกที่ทำให้ผมต้องร้อง ฮะอะไรนะ กันมาตลอด สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ บางครั้งปัญหาในชีวิตเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่เราคิดหรอกครับ เพียงแค่เราต้องมองให้ลึกเข้าไปอีกนิด หรือบางทีก็แค่ต้องเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนเครื่องมือที่ใช้ คุณอาจจะพบว่าสิ่งที่คุณคิดว่าลบไม่ออกมาตลอด อาจจะสามารถลบออกได้ง่ายๆ เพียงแค่คุณเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ เหมือนกับรุ่งอรุณแห่งความเข้าใจ ที่ส่องแสงเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณชอบเรื่องราวสไตล์ ฮะ อะไรนะ แบบนี้ ที่เล่าเรื่องฮาๆ ปนสาระที่ชวนให้คิดตาม อย่าลืมกด subscribe ช่อง ฮะ อะไรนะ ของเรานะครับ กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วย แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยว่าคุณเคยเจอปัญหาอะไรที่คิดว่าลบไม่ออก แต่สุดท้ายมันกลับมีวิธีแก้ง่ายๆ ไหม มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฮะ อะไรนะ